ภาวะโลกร้อน คือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกสูงขึ้นประมาณ 0.8 ถึง 1.5 องศาเซลเซียส ซึ่งสภาวะนี้กระทบต่อสุขภาพของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ รวมถึงก่อให้เกิดโรคติดเชื้อ รวมถึงโรคระบาดอุบัติใหม่ได้อย่างมากมาย ผลกระทบอย่างใหญ่ที่สุดจากภาวะโลกร้อนก็คือโรคติดเชื้อที่มีพาหะนำโรค Vector Borne Infection Disease นั่นเอง โลกร้อนทำให้การติดเชื้อจากสัตว์สู่คนง่ายขึ้นครับ และเมื่อเชื้อโรคนั้นเกิดการกลายพันธุ์ ก็จะนำไปสู่การติดเชื้อจากคนสู่คน หากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ก็จะกลายเป็นโรคระบาดในที่สุด กรมควบคุมโรคแห่งสหรัฐอเมริกา CDC ได้กล่าวไว้ว่า 3 ใน 4 ของโรคในมนุษย์ที่ปรากฏขึ้น จะกลับมาระบาดใหม่ในช่วงหลายปีมานี้ ล้วนเป็นโรคที่เกิดมาจากสัตว์ ภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงทางอุตุนิยมวิทยาทำให้การกระจายของโรค หรือที่เราเรียกว่าแผนที่โรค เปลี่ยนแปลงไปครับ โรคติดเชื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือ โรคมาลาเรีย และโรคไข้เลือดออก สาเหตุหลักเกิดจากการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ และปริมาณน้ำฝนทำให้พาหะนำโรค ซึ่งก็คือยุง แพร่พันธุ์ได้สูงขึ้น ผลิตไข่และมีความถี่ในการกัดมากขึ้น รวมถึงเดินทางข้ามถิ่นฐานได้ง่ายขึ้นครับ การเปลี่ยนแปลงนี้ยังรวมไปถึงภาวะอาหารและน้ำดื่มไม่สะอาดอีกด้วย อากาศที่ร้อนขึ้นทำให้เชื้อก่อโรคสามารถอาศัย ฟักตัว และเจริญเติบโตอยู่ในอาหารได้นานขึ้น เช่น เชื้ออหิวาตกโรค เชื้อซาโมเนลลาในเนื้อไก่และไข่ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคท้องร่วงและอาหารเป็นพิษ โรคเหล่านี้ไม่ใช่โรคใหม่ แต่เป็นโรคที่เคยเกิดการระบาดมาแล้วครับ แต่จำกัดการระบาดอยู่แค่ประเทศแถบอากาศร้อนชื้น แต่เนื่องด้วยภาวะโลกร้อน global warming จึงทำให้โรคมีการระบาดกว้างขวางขึ้น กระจายสู่เขตที่อากาศหนาวเย็นลง แต่ในทางกลับกัน เราก็จะพบโรคบางชนิดสูญหายไปจากภูมิประเทศเดิม อันเนื่องมาจากปริมาณน้ำฝนที่ลดลง ร่วมกับภาวะแห้งแล้งเช่นเดียวกัน เช่น โรคอุบัติการณ์ทางโรคติดเชื้อไวรัสฮันตา ที่พบในสัตว์ฟันแทะของแนวชายป่าอากาศเย็น ซึ่งเคยระบาดในแถบทวีปอเมริกาเหนือและยุโรป แต่ปัจจุบันไม่พบโรคนี้แล้วครับ สำหรับโรคติดเชื้อชนิดอื่น ๆ ที่ไม่ได้มีสัตว์เป็นพาหะนำโรค ก็พบความเปลี่ยนแปลงไม่แพ้กัน โดยปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อนก็คือ อากาศร้อนและความชื้นที่สูงขึ้น จะกระทบต่อการกระจายของโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ อีโบลา ไข้หวัดใหญ่ รวมไปจนถึงโรคติดเชื้อในเด็ก เช่น โรคมือเท้าปากเพิ่มสูงขึ้น หากเป็นภูมิประเทศที่มีความกดอากาศและอุณหภูมิที่ต่ำ จะพบเจอโรคข้างต้นลดลง กล่าวได้ว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้ว เช่นหนาวจัดหรือร้อนจัด ภาวะภูมิประเทศ ฤดูกาล ภาวะโลกร้อนที่ทำให้เกิดความผันผวนทางอุตุนิยมวิทยา และภัยธรรมชาติหลากหลาย นำมาสู่โรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่อย่างแท้จริง เมื่อเราทราบแล้วว่าภาวะโลกร้อนก่อให้เกิดโรคติดเชื้อที่มีพาหะนำโรค คือแมลงและสัตว์ป่า วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้ตนเองข้องเกี่ยวหรือสัมผัสกับสัตว์พาหะนำโรคเหล่านี้ เช่น การทายากันยุง ติดมุ้งลวด หรือใช้อุปกรณ์ดักแมลง และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ รวมถึงการฉีดวัคซีนเมื่อพบเจอการระบาดของโรคในพื้นที่อยู่อาศัย หรือเดินทางไปในภูมิภาคที่มีการระบาด เพื่อป้องกันการลดความรุนแรงของโรคที่อาจจะเกิดขึ้นครับ และหากเราพบเจอแมลงที่หน้าตาไม่คุ้นเคย ไปจนถึงสัตว์ที่เราไม่อาจระบุได้ว่าคือตัวอะไร สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งในปัจจุบันมีช่องทางติดต่อออนไลน์ Facebook เพื่อประชาชนให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นครับ สรุปแล้วจะเห็นได้ว่าภาวะโลกร้อนมิใช่เพียงภาวะอากาศร้อนจัดที่สามารถหลบเลี่ยงโดยการอาศัยในห้องปรับอากาศได้ แต่มันคือภาวะที่กระทบต่อสุขภาพของเราและคนใกล้ชิด โดยแนวโน้มของผลกระทบนั้นรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นเราจึงควรหมั่นสังเกตสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ สภาพสิ่งแวดล้อม วิธีการในการป้องกันตนเอง การป้องกันการแพร่พันธุ์ของพาหะโรคระบาด รวมถึงการติดตามสถานการณ์โรคระบาดต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการวางแผนเฝ้าระวัง และควบคุมภาวะต่างๆ ที่อาจเกิดจากโลกร้อนในอนาคตต่อไปครับ ขอขอบคุณ สมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย